น้ำจืดไปแล้
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพครับตัดภาพมาดูเรือคู่นี้ในนามของเทพปกาสิทธิ์ปอนำโชคจากปากน้ำหลังสวนเสื้อสีแดงทางสายน้ำด้านซ้ายต้องมาพบกับเชฟเทพชลทีจากปากน้ำจืดสายน้ำด้านขวาเปิดออกมาสามสิบไม้พายสี่สิบไม้พายไม้พายกอดคอสูสีกันไปเทพไหนจะอยู่เทพไหนจะไปใครจะอยู่ใครจะไป
ว
ว่าแล้วเธอนี้ใครจะอยู่ใครจะไปว่าบอลมาผ่านหลักที่หนึ่งมาสถานการณ์จากคนนั้นว่าการขอตีคู่สูสีกันมาเอาละเว้ยเอาละเว้ยทางสายฟ้าทางสายฟ้านี่นะพลเทพไปการสิทธิ์บอลนำโชคว่าแล้วก็ไปพายชิงนี้ออกห่างประมาณหนึ่งเจ้าคนไม่มากไม่ไหวทางสายขวาไล่บีที่ตามไล่ทำแล้วมาทวงเอาเลยเธอนี้จะไทยไม่ทันในนามของในนามของเทพชลทีจากบอลน้ำตีเอาละเว้ยเอาละเว้ยเสือใต้เสือใต้เริ่มชิงนี้ออกห่างมาประมาณสองเจ้าคนกำลังจะเข้าสู่หลักที่สามมาสถานการณ์ยังคงเดิ
เอาละครับสถานการณ์ยังคงเดิมครับในเมื่อตอนนี้ปากน้ำหลังสวนในนามของเทพประกาศสิทธิ์ปอนำโชคเริ่มจะเปิดหายเริ่มจะเปิดหายนำหน้าเทพชลทีเทพชลทีจากบ้านน้ำจืดทีมงานพรพระแก้วว่าจะว่าอย่างไรจะมีโอกาสหรือไม่ครับในเมื่อสถานการณ์นั้นจะคงเดิมในเมื่อทีมงานปอนำโชครวมดาวรวมดาวนายหัวนี่แกงเมือบนจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีปอนำหายนำหน้าลงมาโชโชหนว่าไงเทพชลทีไล่เบียดไล่บี้ไล่จี้ไล่ตามจะกอดคอได้หรือไม่ได้
ม
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับจะได้หรือไม่ได้เทพชลธียังยังไม่ตกใจสายน้ำสายในน้ำในน้ำเทพประกาศสิทธิ์ปอนำโชคคุมราคาอยู่ประมาณประมาณหนึ่งชั่วโขนผ่านทุนสุดท้ายผ่านทุนสุดท้ายนายหัวพายวางไว้ในลำเรือไม่ทิ้งพายในเดี๋ยวนี้หันไปมองแล้วบอกว่าสถานการณ์แบบนี้ยังไงก็ไม่น่าไว้วางใจปากหน้าบอกโขนแล้วปากหน้าบอกโขนชลธีออกโขนออกโขนสุดโขนแล้วก็คว้าไปทั้งหมดครับ คณะกรรมการตีธงไปสายน้ำซ้ายให้กับเทพประกาศสิทธิ์ปอนำโชคครับ
The winner is เทพปกาสิต ป.นำโชค on the left. Thank you.
ครับ